ดีค่ะดีก็จะได้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้ว ตอนรักแห่งสยามมันก็มะเดี่ยวก็ทำเพลงทำอะไรไว้เยอะเพลงก็น่าสนใจอยู่แล้วน้องคิดว่า ไม่ไม่ยากเลยที่คนจะแบบว่าติดตามอะค่ะไม่อยากจะบอกว่าเขาติดต่อพี่นกด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
ก็คือไปเล่น
แต่ยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้ตอบ
พี่นกรับไหม
ทาบทามทาบทามเฉยๆเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู
แสดงว่าก็กลับไปเล่นบทนั้น
ยัง จะให้เล่นเป็นนางเอกเหรอคะ
เป็นพลอยจะมาเหรอ
ต้องต้องเป็นแม่สิคะเหมือนเดิมคือตอนที่เป็นหนังมันก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเรื่องของครอบครัวนะ
ชีวิตชีวิต
มันเป็นมันเป็นแบบครอบครัวมากกว่าแต่ว่าพอมายุคนี้เนี่ยมันผ่านมา ยี่สิบ ปีอะนึกว่า ความสัมพันธ์อะไรต่างๆที่ในในเรื่องมันคงต้องถูกขยี้มากขึ้น นะคะแล้วนึกว่ามันก็คงเป็นอะไรที่คนอยากดูอยากเห็นมากขึ้นถ้าพี่กบเล่นก็เล่น
คือคือบอกบอกผ่านไปหาพี่กบ
บอกผ่านเลยเพราะว่าตอนเรื่องตอนเป็นหนังเขาก็บอกว่าถ้าสินจัยเล่นเขาเล่นอ่า อันนี้ถ้าถ้าทรงสิทธิ์เล่นฉันเล่น สวยละเนี่ย